กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้องยามแลงๆหลังจากเฮ็ดงานแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดกับข้าว ตอนแลงๆ มื้อนี้สิผัดหมูพี่น้อง ผัดหมู ผัดพริก เจ้านายเพิ่นซื้อหมูมาให้แต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง กิโลหนึ่ง ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงพี่น้อง มีหยังเพิ่นก็แบ่งให้อยู่ให้กิน พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่า ทั้งสองคนนะพี่น้อง แม่คำก็สิมาเฮ็ดหมูผัดพริก แกงเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ จักสิกินหยัง พอมันคำก็บ่สบาย ก็เลยว่าสิผัดเผ็ดเผ็ด ให้เพิ่นกิน ก่อนอื่นเราก็สิใส่น้ำมันไปพี่น้อง พอ บ่อยากกินมันหลายว่าซั้น หรืออีกหน่อยหนึ่ง อิส อิส หลายไปไปจักหน่อยพี่น้อง จากนั้นก็สิใส่พริกแกงพี่น้องลงไป อืมหอมมะลิพี่น้องเครื่องเคียง ใส่หมูลงไปพี่น้องจักหน่อย เฮ็ดแกงเผ็ดใส่มะเขือพี่น้อง ผัด ผัดคือแกง แกงคือผัด เราสิบ่ใส่น้ำหลาย หมูเริ่มสุกแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อสูตรเป็นตาแซ่บอยู่บ่ หมูเริ่มสุกแล้วเราก็สิใส่น้ำปลา บ่ได้มีกะเด้อพี่น้อง เอาใส่จักหน่อย ใส่รสดีพี่น้อง แล้วก็ชูรสหน่อยหนึ่งเนาะ หลังจากที่อั่นเราปรุงรสแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งเด้อผู้เนาะ ผู้ใดมักรสชาติแบบใดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารไทยไทยแหน่จักหน่อย อาหารไทยไทยจักหน่อยบ่น้อยเนาะ <laughs> แล้วก็สิเติมน้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไป รอให้อั่นน้ำเดือดแล้วก็สิใส่มะเขือพี่น้อง มันจั่งบ่ดำเนาะ อาหารไทยเราก็พอเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง บางอย่าง ว่าซั้นบ่แม่นทุกอย่างเด้อพี่น้องบางอย่าง อันนี้ก็คือแบบตามแบบเรามัก หม้อเดือดแล้วพี่น้องใส่มะเขือ หม้อเดือดแล้ว เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง แม่คำก็บ่ได้ว่าญ้องตัวเองเด้อพี่น้อง อั่น คือว่าหยังเราก็เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งอยู่ คือแบบว่า มาทำงานก็แบบเจอเจ้านายดี เจอหม้องเพื่อนร่วมงานแบบว่าเพิ่นก็ดีนำทุกคนหั้นนะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ทางบ้านก็มีเอื้อยอ้ายเพิ่นคอยอุปถัมภ์เนาะ ถามว่าบ่ได้อวดได้อ้างบ่ได้เว้าอิหยังใส่ไผดอกพี่น้อง เว้าแบบ มาคิดเบิ่งหั้นนะ แต่ว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใดเรา อันนี้เราก็ตอบบ่ได้พี่น้องว่า เออ รักษาความดีไว้เด้อ เราก็ใช้ชีวิตไปวันวันนี่แหละพี่น้อง ความดีมันสิเป็นจั่งใดเราก็ เราก็อยู่ของเราแบบปกติหั้นนะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อยู่แล้วหั้นนะ แต่ว่ามันสิดีรึบ่ดีบ่มื้อหน้าเราก็อนาคตหั้นนะ มันบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง คันสิว่าดี เอาปัจจุบันซะก่อนหั้นนะ พอถึงปัจจุบันให้มันรอดก่อนพี่น้อง อนาคต <laughs> บ่ต้องเว้าถึง อนาคตมันสิเป็นจั่งใดก็ช่างมันเนาะ แต่เราก็เว้าถึงปัจจุบันก่อน เว้าแบบว่าให้พี่น้องฟังเนาะ อย่างมาทำงานก็เออแบบ เพิ่นก็รักมี เอฟ ซี หลายท่าน เอื้อยอ้าย แล้วก็ เอฟ ซี นำพี่น้อง สิเมือบ้านว่าหั้นก็เอื้อยเพิ่น เอฟ ซี หลาย เพิ่นเอาเครื่องเอาของมาฝากให้เนาะ บางคนเพิ่นบ่ได้มาก็ส่งค่ารถค่าเรืออย่างพี่คนสวยเพิ่นทางเมืองนอกก็ พี่น้ำฟ้าเนาะพี่น้องก็บ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่นเบิดทุกท่านแหละ บ่ว่าสิเป็นทางไทยก็ขายลอตเตอรี่เพิ่นก็คอยสนับสนุนหลายๆท่านพี่น้อง เอฟ ซี ก็ แม่คำก็โอ้ ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันสุคนนะพี่น้องเฮาก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณ เพิ่น ที่เพิ่นให้เฮามา คนใดที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็ ฮักคือเก่าแพงคือเก่าคนใดที่บ่ได้ให้ก็คือแบบเพิ่นเบิ่งคลิปเฮา ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องส่ำเพิ่นให้เฮาหั้นแหละเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้อ เอาหลายพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวจักหน่อยมะเขือสุกเราจั่งสิอันนั้นเราก็บ่ได้ปิดฝาซะมันก็เลยนั่นนั่น รสชาติโอเคแซ่บแล้วได้อพี่น้องสิปรุงแล้วได้บัดนี้ ใส่กะเพราไปก่อน เหลือไว้หน่อยหนึ่งผัดกะเพราสิไว้ผัดกะเพราพี่น้อง ว้าวมากินนำกันเด้อพี่น้อง มาพี่น้องแล้วแล้วกินข้าวนำกัน ผัดแล้วเลยพี่น้อง ผัดหมู หมูหัวกระเซิงยับมาได้ไหม ปลาตักลายแท้ กินมาลายปานนี้ มากระลูกตะลงนอนก็สบาย
บ่สบายพี่น้องอ้อ ไข้
นี่นี่อันนี้ครับ
ยังหกโมงบ่ น่าคือได้มืดมืด
อืม หกโมง
ไอ้บู ใจยังไง
ไม่ข้าว
บัวกินข้าวไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอฝากไปนะ
อืมอืมข้าว
มึงอย่าบอกนะว่าอยู่ในห้อง มึงต้องเดินเข้าไปในกระเบื้อง แต่รองเท้า แต่รองเท้ามันไม่ได้เปื้อนเนาะ
เบื่อ
อ่ะมึงบอกมึงจะพาไปไหนแล้ว
เอาไปเข้าไปล้างเท้า
เออจะพาไปไหน
จะเข้าได้ไง
ห้องไหน
ถามว่าเราเข้าเลอะตามมานี่ตามมานี่
เท้าเราเลยอี
ตามมาตามมา นี่นี่แหละโคตรจะหา
มึงเดินเข้าไปในห้องมึง ไปแล้ว
อยู่ที่มันก็มีหมูเนาะ มันก็ทำอยู่บ้าน
หัวเฮียน หัวเฮียน มื้ออื่นบุญบ้านพี่น้อง แต่ถ้าอยู่บ่เคยมีบุญบ้านจักเทื่อ เนาะแม่นเยอะ
มีนะ
มีเหรอ
เอาไป
เฮ็ดตอนไหนวะ
มันจะเฮิง
ฮะ
มันจะเฮิงแล้ว มันอาจจะเกินไปเรามันบ้านขาบ้านของ
ถ้าเมื่อบ่ได้เฮ็ดบุญบ้าน เฮ็ดแต่บุญหลักบ้านบ่ได้เฮ็ดบุญบ้านแบบนี้
บุญยัง
อืมบุญกุมเขา
ผู้ใดพาเฮ็ดบุญ
เย้ ไอ้แย่ก่อนยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ผู้ใดเป็นผู้พาเฮ็ด
ชาวบ้าน
บ่หลักๆ
ก็เฮ็ดกันกันนะ หลายคนนะ สามัคคีกันนะ เบิดบ้าน
ไอ้กอนมึงต้องไปรีบเลยเขาตื่นก่อนใช่ไหม
บุญกลุ่มเขา เก็บเขาเฮือนหาสิบกิโล
เงินละสอบ
มันซองเกือบซองหมดละ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง